แต่เราไม่มีทุนทำยังไงดี คำว่าไม่มีทุนไม่มีอยู่จริง อันนี้ก็พูดความจริงนะ คำว่าไม่มีทุนไม่มีอยู่จริง มีแต่คุณจะเอาทุนเงินนั้นอะไปใช้จ่ายหรือไปทำอะไรกับชีวิตตัวเอง ถ้าคุณอยากลงมือทำอยากได้มันมากพอคุณจะมีเวลาหรือคุณจะมีทุน คุณจะหามันมาครอบครองได้เสมอจริงหรือไม่ เอาคุณลองเช็คตัวเองดู เราอยากได้สิ่งใดสักสิ่งหนึ่งเราอยากจะแบบเข้าครอบครอง เราอยากจะได้รับมันเราจะหาโอ้โหทุกหนทางเราจะหามันจนได้ จนให้มันบรรลุและสำเร็จจนได้จริงหรือไม่นั้นไม่มีทุนไม่มีอยู่จริง มีแต่คุณไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงทุนกับสิ่งนั้น มีแต่คุณไม่ได้นำเงินมาลงทุนกับสิ่งนั้นและอยากต่อยอดกับสิ่งนั้นจริงๆ คุณยังคิดเผื่อทางเลือก คุณยังมีทางเลือกในชีวิตอยู่ฉะนั้นวิธีแรกที่สร้างเงิน จาก0 บาทอย่างที่โค้ชโอบอกคือการเป็น dropship หรือการเปิดรับ pre-order อาจจะเริ่มจากสินค้าหนึ่งชิ้นที่คุณใช้และคุณเห็นว่าดี และคุณนำมันมารีวิว คุณนำมันมาโปรโมท คุณทำมันมาเปิดรับออเดอร์เพื่อที่จะเปิดรับ pre-order จากลูกค้า ไม่ได้เป็นสินค้าที่กินใช้เสมอไปนะ คุณรู้ไหมว่าโค้ชโอบอกเคล็ดลับให้ สื่อเล่มนี้ Life Force เติมพลังชีวิตผ่านข้อคิดได้ทุกวัน เป็นหนังสือที่โค้ชโอเขียนเอง 200 กว่าหน้า หนังสือที่โค้ชโอเขียนเอง ตอนแรกโค้ชโอยังไม่มีหนังสือเล่มนี้เลย แต่เงิน มาจากอะไร มาจากคนเสพ มาจากคลิปไวรัล คลิปใน TikTok แบบ2 2ล้าน 2.6 ล้านวิว คลิปใน IG 2 ล้านวิว คลิปใน Facebook อีกเกือบแสนวิว มาจากการที่คนเสพคลิปเราจนไวรัลเราเป็นคนดังเสร็จแล้วคนอยากมีเราอยู่ในชีวิต เขาอยากได้ของที่ระลึกเขาอยากได้สิ่งที่โค้ชโอส่งต่อเป็นคลิปสั้นเป็น mindset เขาอยากได้เป็นของที่ระลึกไว้ครอบครองโค้ชโอก็เลยต้องผลิตหนังสือและเขียนหนังสือมาตอนแรกยังไม่มีหนังสือเล่มนี้เลย แค่ทำปก การบ้านคือทำปกปกหน้าปกหลังแล้วก็เปิดรับ pre-order นี่คืออยู่ในล็อต2แล้วล็อตแรกขายไปแบบ 500 กว่าเล่มแล้ว นี่คือล็อต2แล้วกำลังจะหมดแล้วนะ เล่มนี้ Life Force เติมพลังชีวิตผ่านข้อคิดได้ทุกวัน 555 บาทรวมส่ง ให้อีก 10 สิทธิ์เท่านั้น ใครที่สนใจคือในล็อต2ให้อีก 10 สิทธิ์เท่านั้นในราคานี้นะคะ เป็นหนังสือที่ให้ mindset ให้ข้อคิด แต่ถ้าใครไม่สามารถพกได้ อยู่ต่างประเทศฟังเป็นหนังสือเสียงได้ 999 บาท ทักที่ Line @coach.o มาจากการที่โค้ชโอเปิดรับ pre-order โค้ชโอไม่มีต้นทุน โค้ชโอเริ่มจาก0 บาท นี่คือสิ่งที่โค้ชโอทำจริง และเอามาเล่าให้กับทุกคน หากคุณมีไอเดียจะทำสินค้าใด คุณก็แค่สร้างมันขึ้นมาจากความคิดคุณจากจินตนาการคุณ ถ้ามีหนึ่งคนซื้อ ล้านคนบนโลกใบนี้ก็สนใจ